สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อนันต์สุขสวัสดิ์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านต่อมไร้ท่อ วันนี้อยากจะชวนทุกคนมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคที่พบได้บ่อย แล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในบ้านเรา นั่นก็คือโรคเบาหวานครับ จากสถิติในประเทศไทยพบว่าอัตราผู้ป่วยโรคนี้ยังคงเพิ่มขึ้นทุกปี จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่โรคเบาหวานกลายเป็นหนึ่งในปัญหาของสุขภาพที่หลายคนกังวลและพูดถึงมากที่สุดในปัจจุบัน โรคเบาหวานชนิดที่หนึ่งมักเกิดขึ้นกับคนอายุน้อย สาเหตุก็คือตับอ่อนไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เพียงพอ ส่วนโรคเบาหวานชนิดที่สองพบได้ในผู้ใหญ่ เกิดจากภาวะร่างกายที่ดื้อต่ออินซูลิน หรือผลิตอินซูลินได้ไม่พอต่อความต้องการของร่างกาย ทำให้ร่างกายไม่สามารถใช้งานฮอร์โมนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แต่ชนิดที่สองสามารถควบคุมได้เพียงแต่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในเรื่องอาหาร และวิถีการใช้ชีวิตให้เหมาะสม เท่านี้ก็สามารถช่วยเรื่องน้ำตาลให้อยู่ในระดับที่ดีได้แล้วครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งหรือชนิดที่สอง หากปล่อยให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานาน ก็จะนำไปสู่อาการเริ่มต้นที่หลายคนอาจมองข้ามได้ เช่น เหนื่อยง่าย น้ำหนักลด หรือมองเห็นไม่ชัด ทั้งหมดล้วนแต่เป็นสัญญาณเตือนสำคัญทั้งนั้นนะครับ หากไม่ควบคุมตั้งแต่เนิ่นๆ โรคก็อาจจะลุกลามจนเกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างรุนแรงไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ไตวาย ตาบอด หรือแม้แต่เนื้อร้าย ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิต สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการควบคุมระดับน้ำตาลตั้งแต่วันนี้ถือว่าสำคัญที่สุดเลยครับ ในปัจจุบัน นอกจากการรักษาด้วยยาและปรับพฤติกรรมแล้ว ผู้ป่วยโรคเบาหวานก็ควรให้ความสำคัญกับโภชนาการเฉพาะทาง เพื่อช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และดูแลสุขภาพโดยรวมให้สมดุล ผมขอแนะนำ Pro Nutri Sure ผลิตภัณฑ์โภชนาการ ที่พัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญในประเทศไทย ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพสูงที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย.ไทย จึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานครับ Pro Nutri Sure มีส่วนผสมทางโภชนาการที่จำเป็น สี่สิบเจ็ด ชนิดครับ เรียกได้ว่าเป็นสูตรที่ครอบคลุมมากที่สุดในปัจจุบัน โดยเฉพาะสารสกัดจากผักเชียงดา ซึ่งมีผลอย่างมากในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ได้นาน และต่อเนื่องถึง สี่ ชั่วโมง และช่วยลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีโอเมก้า หก กรดไขมัน มูฟาและพูฟาที่ช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือด แคลเซียม สังกะสี และวิตามินดี ก็ช่วยเสริมสร้างกระดูกและข้อต่อให้แข็งแรง พร้อมทั้งบรรเทาอาการชาด้วยครับ ดังนั้นผู้ป่วยเบาหวานที่ดื่ม Pro Nutri Sure เป็นประจำ จะสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี และลดความเสี่ยงจากโรคหลอดเลือดหัวใจได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ดังนั้นการเสริมโภชนาการในแต่ละวันมีความสำคัญมากนะครับ ผมขอแนะนำให้ผู้ป่วยดื่ม Pro Nutri Sure วันละสองแก้วครับ แทนอาหารว่างระหว่างวัน การดื่ม Pro Nutri Sure ไม่เป็นเพียงทางเลือกที่สะดวกเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นวิธีดูแลสุขภาพที่ง่ายขึ้น และช่วยการจัดการระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยครับ เพียงชง Pro Nutri Sure วันละ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะ กับน้ำอุ่นอีกหนึ่งแก้ว ก็จะได้รับไอโซมอลในระดับปริมาณที่เหมาะสม ช่วยควบคุมไม่ให้น้ำตาลในเลือดสูงเพิ่มขึ้นด้วยครับ Pro Nutri Sure มีสารอาหารที่จำเป็นกว่า สี่สิบเจ็ด ชนิด ที่ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง ลดอาการเหนื่อยล้า และเสริมความต้านทานให้ดียิ่งขึ้น นมรสนี้นะครับ มีกลิ่นวานิลาอ่อน ดื่มง่าย ดื่มได้ทุกวัน เพียงเท่านี้ก็ช่วยดูแลเรื่องเบาหวานของคุณได้ง่ายขึ้นครับ ผู้ป่วยจำนวนมากที่เริ่มดื่ม Pro Nutri Sure มีการตอบสนองได้อย่างดีชัดเจนเลยครับ ภายใน เจ็ดถึงสิบห้า วันแรก หลายคนรู้สึกเลยนะครับว่าร่างกายน่ะสดชื่นขึ้น มีกำลังมากขึ้น หลับสนิทกว่าที่เคยครับ ดื่มต่อเนื่องเป็นประจำครับ ประมาณสัก สอง เดือน ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะบอกว่าระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ในเกณฑ์คงที่อยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด มิลลิโมลต่อลิตร ร่างกายโดยรวมก็แข็งแรงขึ้น เหนื่อยน้อยลง สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในแต่ละวันได้ดีกว่าเดิมครับ การเสริมสร้างโภชนาการ Pro Nutri Sure จะช่วยให้ผู้ป่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ส่งเสริมสุขภาพโดยรวม และเติมเต็มคุณภาพในชีวิตได้ทุกวันครับ การดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้คือการป้องกันภาวะแทรกซ้อนในอนาคต หากต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับโภชนาการ สามารถฝากข้อมูลในลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ ทีมผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้คำปรึกษาฟรีครับ